สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The LifeEnricher Podcast Podcast ที่จะแบ่งปันคุณค่าเรื่องแรงบันดาลใจ ความรู้ในการพัฒนาตัวเอง เทคนิคการยกระดับชีวิต เพื่อที่คุณจะได้ enrich ช่วยเหลือชีวิตคนรอบข้าง กับผมโอมหรินจงเจริญรัตน์
ใครมีคำถามอะไรอยากจะถามให้พิมพ์เข้ามาเลย
ค่ะ
และถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่อยากจะสำเร็จ อืมผมว่านี่คืออีกหนึ่งทางเลือกและเป็นตัวช่วยที่ดีเลยนะครับ ที่โอมเองไม่สามารถสอนให้คุณได้แล้วแหละ เพราะผมเองจะมาจาก insight ออกมาจากตัวใช่ไหมครับ ไปที่คนอื่น แต่การที่เราจะจัด environment ผมเชื่อว่านี่คือหนึ่งศาสตร์ที่จะสนับสนุนให้พวกเราทุกคนครับ ประสบความสำเร็จและมีความสุขไปด้วยกัน เอาละครับ ตัวอาจารย์ของขวัญเองอยากจะเล่าเป็นเคส success ให้ฟังสักหน่อยได้ไหมครับ ผมอยากฟังแบบว่ามันมันไปจัดแล้วมันสร้างการเปลี่ยนแปลงยังไง
อื
ผมขอเป็น testimonial คนแรกก่อนแล้วกัน
ม ได้ค่ะ
<laughs> เพราะว่าตัวโอมเองครับ ก็อย่างที่หลาย ๆ คนรู้โอมนะครับสอนเกี่ยวกับเรื่องของการ coaching จิตวิทยาสื่อประสาทและการสะกดจิตบำบัดนะผมจะเป็นคนที่ in depth มาก ๆ ครับ แล้วก็ต้องบอกว่าจะเชิญใครมาสัมภาษณ์ ผมเป็นคนที่กรองแล้วกรองอีก เพราะว่าถ้าพูดตามตรงเป็นคนที่รักผู้ติดตามมากนะครับ ไม่ว่าในสื่อไหนที่โอมถืออยู่โอมรู้สึกว่าทุกอย่างที่จะออกมาต้องมีอย่างเดียวครับ ของจริง เออผมผมให้ความสำคัญคำนี้มากเลยนะ ถ้าใครคือของจริงโอมคือคนที่กล้าเอาตัวเองออกมาค้ำครับว่าทุกคนที่กำลังติดตามคนที่โอมเอามาสัมภาษณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ของขวัญหรืออีกหลาย ๆ ท่านที่กำลังจะตามมาในอนาคตอันใกล้ครับ เป็นของจริงทั้งนั้นเลย และทิปเหล่านี้แหละจะเป็นวิธีคิดครับที่ทำให้เรานั้นได้ยกระดับความสำเร็จไปด้วยกันเนาะดังนั้นเรื่องราวของโอมกันเลยนะครับ เล่าสักนิดหนึ่งได้ไหมพี่ขวัญ
ได้ค่ะ
ผมอะไม่เชื่อไงนะครับ
<chuckles>
แล้วด้วยความที่เราสนิทกันมากครับ พี่ของขวัญก็บอกว่าโอมพี่อะทนไม่ได้จริงๆ เราเนี่ยเหมือนน้องรักพี่อะพี่เห็นสภาพแบบเนี้ย เดี๋ยวมันจะโดนแบบนั้นโดนแบบนี้นะมันอาจจะมีการโกงมีอะไรนะพูดยังไม่ทันขาดคำครับ ก็มีเรื่องมีราวเนาะแล้วก็ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับ พี่ของขวัญก็แบบมาโอมโอมต้องให้พี่เข้าแล้วมันต้องจังหวะนี้เท่านั้นผมว่าอ่ะครับครับมามามาครับพี่ครับแล้วพี่เข้ามาครับ วันก่อนลุกขึ้นเขาบอกโอมพี่ดูฤกษ์แล้ว มันต้องตีห้าโอม พี่ขอไปถึงห้องโอมแบบตีสี่กว่าได้ไหมอ่าพี่พูดจริงพูดเล่นเนี่ย พี่เกรงใจโอมนะ แต่มันต้องเป็นช็อตนี้เท่านั้นเลยโอม พี่ขวัญก็มาให้ครับ แล้วก็มา support โอมแบบเต็มที่จริง ๆ เลย แล้วไม่น่าเชื่อว่าวันนั้นพี่ของขวัญมาพร้อมกับแฟนนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับทีมสี่ห้าคนถึงบ้านโอมประมาณตีสี่กว่าตีห้ามาครับ เดินเข้ามุมจัดทำเลือกสีเสื้อกิจกรรมต่างๆ จัดมุมจัดห้องย้ายทุกอย่างไปมา ย้ายตรงนู้นย้ายตรงนี้มีของเป็นน้ำเต้าสีทองไปวางมุมนั้น มีน้ำไหลอยู่ในมุมนี้ มีไฟสีแดงอีกมุมนึง จัดย้ายอุปกรณ์ดนตรีห้องโอม เข้าไปจัดห้องซี อี โอ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากครับสองชั่วโมงทุกคนทำแบบปุ๊บปุ๊บปั๊บอีกคนนึงก็ถ่ายห้องถ่ายห้องแล้วก็ตีออกมาเป็นแผ่น ไม่น่าเชื่อครับ หลังจากนั้นแค่ประมาณ สองอาทิตย์มั้งพี่ของขวัญนัดอีกทีครับมาเป็นเหมือนอย่างกับ encyclopedia ครับ encyclopedia เปิดหน้านี้ทฤษฎีเป็นอย่างนั้นทฤษฎีเป็นอย่างนี้ผมนั่งดูแล้วแบบศาสตร์จีนแม่งลึกมากนะครับทุกคนแล้วผมรู้สึกว่ามันมีอะไรที่โอมไม่รู้อีกเยอะที่โอมไม่สามารถแบ่งปันได้แต่สิ่งที่ผมจะบอกนะครับ โอมเอง คุยกับพี่ของขวัญตลอดว่าพี่ของขวัญโอมอยากจะไป world class coach พี่ของขวัญก็เป็นพี่ที่น่ารักเสมอเลยอันนี้ต้องขอบคุณว่าแบบคอยคิดถึงตลอดทุก movement ของโอมเลยนะครับ แล้วก็ไม่น่าเชื่อครับผมว่า journey ที่ผมกำลังเดินทางอยู่อะได้มีโอกาส connect กับผู้คนนะครับแล้วก็เจอคนเก่งๆที่ประสบความสำเร็จระดับแนวหน้าระดับประเทศและก็ คนเหล่านี้ก็เป็นอีกหนึ่งขั้นก็คือ world class หมดเลย นะครับจะบอกว่าบังเอิญไหม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับโอมเองสำหรับโอมโอมไม่รู้เหมือนกันว่ามัน work ไม่ work นะครับแต่มันเกิดผลลัพธ์อ่ะ ดังนั้นทุกท่านครับก็ลองพิจารณาเอาเองนะครับสำหรับโอม มันเกิดขึ้นแล้วอ่ะผมได้มีโอกาสพบปะคนที่อยู่ใน tier ของ world class เยอะขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะครับผมว่าพี่ของขวัญก็คงเห็นเป็น witness ในการเดินทางมานะครับแล้วก็คอย support ดูแล take care อย่างดีเยี่ยมเลยอ่ะอันนี้เคสโอม
ค่ะ
พี่ของขวัญมีเคสอื่นๆอีกไหมครับผมอืม
อืมล่าสุดเลยค่ะ
อืม
เพิ่งไปจัดให้พี่ท่านหนึ่ง
ครับ
เขาเอ่อต้องการที่จะ renovate บ้านเนาะทำบ้านให้ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยใช่ค่ะเคยมีซินแสเข้าไปดูมาแล้วด้วย
อืม อืม
ค่ะเราก็เข้าไปดูในจุดที่เหมือนซินแสเขาให้ต่อเติมบ้านออกมา
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยตำแหน่งเนี้ยถ้าเป็นเราอ่ะเราคิดว่ามันไม่ถูกต้องนะ
อืม
อืมแล้วเขาก็พอดีต้องการที่จะต่อเติมบ้านทำเป็นออฟฟิศทำเป็นที่เก็บของเป็นอะไรเพิ่มเติมเป็นสต็อกสินค้า
อืม
เราก็เลยโอเคไหนๆจะทำอยู่ละทำให้มันถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยละกันแล้วก็จัดการวางแปลนอะไรให้เขาใหม่
อืม
พอเสร็จแล้วก็กำหนดฤกษ์ที่ดีที่เหมาะกับตัวเจ้าของบ้าน
อืม อืม
ใช่ค่ะแล้วก็เหมาะกับกิจการงานที่เขาทำ
อืมอืม
พอถึงวันเขาก็เอาช่างลง
อืม
หลังจากนั้นไม่กี่วันเองพี่เขามาเจอเราอีกทีเขาบอกโอ๊ยดีใจมากๆเลยอ่ะที่ทำไปฤกษ์นั้นอ่ะ
อืม
ทำไปปุ๊บอ่ะมีแบบโทรศัพท์เข้ามาออเดอร์ลูกค้าเขาได้เงินหลายแสนเลย
อืม
ในไม่กี่วัน
มันไปเกี่ยวยังไงอ่ะแบบเออปุ๊บปุ๊บปั๊บแล้วแบบโทรศัพท์มันเข้าอ่ะช่วยอธิบายเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมครับ
อ่าการกระตุ้น
อืม
ในจุดต่างๆของพลังงานในฤกษ์ที่ต่างๆกันค่ะ
อืม อืม
มันก็ส่งผลต่อการดึงดูดพลังงานต่างชนิดกันด้วย
อืมอืม อืม
กระตุ้นสมองเราให้โฟกัสในสิ่งที่ต่างๆกันด้วย
อ่าอันนี้เห็นเห็นด้วยเห็นด้วย
ใช่ค่ะ
อ่ะนึกถึงกลับไปเรื่องง่ายๆเนาะถ้าไฟมัน <laughs> มุ่งลงมาแล้วทำงานแล้วมันมืดๆเออแล้วเราจัดไม่เป็นมันก็คงเป็นอุปสรรคกับชีวิตเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค
จริงๆในในเชิงของแพทย์แผนจีนนะคะ
ครับ
อวัยวะต่างๆในร่างกายเราเนี่ยตีเป็นห้าธาตุได้หมดเลย
อืม อืม
พลังงานทุกอย่างในบ้านเราก็ตีเป็นห้าธาตุได้
อืม
การที่เราจะกระตุ้นในเรื่องต่างๆแต่ละเรื่องก็ตีเป็นห้าธาตุได้
อืมอืม
ถ้าเราเข้าใจรหัสพลังงานตรงนี้ค่ะ
อืม
เราก็แค่หาจุดที่มันกระตุ้นธาตุที่ต้องการให้ได้โชคลาภเงินทอง
อืมอืม
กระตุ้นไปมันก็คือกระตุ้นตัวเรากระตุ้นสมองเราให้ได้ในสิ่งสิ่งนั้น
อืม อืม คือผมอยากบอกอะไรนิดนึงนะครับทุกท่านถ้าจะต้องเลือกอาจารย์สักคนหนึ่งนะผมอยากให้คุณ ต้องมีโอกาสเลือกมาเรียนรู้จากพี่ของขวัญนะครับหนึ่งคนที่คุณต้องมาลองเรียนเลยคือคุณจะไปเรียนสำนักไหนผมไม่รู้นะแต่ผมขอจริงๆว่าให้ของมาเจอของจริงคนเนี้ยเพราะจากประสบการณ์ผมที่รู้จักพี่ของขวัญมาเขาเป็นคนที่ผมใช้คำว่ากระหายในการเรียนรู้ปัญญาที่มนุษย์ได้ถูกสร้างมาตั้งแต่ ห้าพัน กว่าปีแล้วมันไม่ใช่แค่ศาสตร์ฮวงจุ้ยพี่ของขวัญเองเป็น expert ในอีกหลายๆเรื่องโงเห้งแพทย์แผนจีนมีการฝึกชี่กงมีอะไรบ้างนะพี่พี่เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคือพี่แบบหลงไหลในภูมิปัญญาจีนแบบผมฟังแล้วผมทึ่ง
ทุกชนิดที่เป็นภูมิปัญญาจีนค่ะ
มีอะไรบ้างนะครับผม
อ่าการเรียนชี่กงพลังลมปราณ
อืม
ค่ะเรื่องของฮวงจุ้ยโง่เฮงดวงอ่าเรื่องของแพทย์แผนจีนค่ะเรื่องของศาสตร์จีนทุกอย่างเลยอี้จิงคำมันเป็นคัมภีร์โบราณค่ะอี้จิง
อืม อืม เออ ที่จริง
อ่าอี้จิงนี่คือเหมือนกับการถอดรหัสของธรรมชาติออกมาเลยอะค่ะ
โอ้โห
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นพอเราเรียนทุกศาสตร์เราพบว่าจริงๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลในจักรวาลมันมาจากจุดเดียวกันเลย
อืม นี่ยังไม่ได้พูดถึงศาสตร์เจ้าอุงอีกนะครับพี่ของขวัญเองแอบดูแลเรื่องของศาสตร์ของการเหมือนพลิกชะตาคนด้วยพลังงานที่แบบมัน advance มากๆแต่เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปผมเอาเป็นว่าให้คุณรู้นะครับว่าถ้าคุณจะต้องเรียนกับใครสักคนอยากให้มาสัมผัสของจริงตรงนี้แล้วจริงๆอาจารย์ของขวัญเป็นคนที่มีทั้งศาสตร์ตรงนี้แล้วก็มีศิลป์ในอีกหลายๆด้านที่
ใช่ค่ะ
absorb มาจากศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นการโค้ช เอ็น แอล พี หรือจิตวิทยาศิลปศาสตร์คือได้ได้หมดเลยอะเอางี้ดีกว่านะครับคนนี้คือได้หมดเลยจริงๆก็เรียนเชิญนะครับอยากจะเชิญชวนว่าถ้าใครมีโอกาสสนใจนะครับผมก็เชียร์แล้วกันว่ามีโอกาสลองมาติดตามดูครับนิดนึงครับติดต่อได้ทางช่องทางไหนครับผม
ได้ค่ะ ก็ตอนนี้จะมีติดตามได้ในเพจนะคะ Happy Life Journey ค่ะแล้วก็ศูนย์ฮวงจุ้ยพลังธรรมชาติค่ะ
ครับ อือฮึ อืมโอเคครับก็ติดต่อไปที่เบอร์นี้นะครับลองมีโอกาส Booking ไปเรียนรู้คลาสด้วยกันหรือว่าอาจจะให้อาจารย์ได้มีโอกาสลองเข้าไปรับยังรับอยู่ไหมครับได้ข่าวว่าคิวแน่น
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่า
ถ้ามาจากรายการนี้เนี่ยยังไงก็ต้องจัดเวลาให้อยู่แล้วค่ะ
โอเค นะครับยังไงก็ต้องขอบคุณอาจารย์ของขวัญมากๆครับอยากฝากอะไรทิ้งท้ายถึงทุกคนไหมครับวันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะว่าเปิดมิติใหม่ๆนะครับให้เราได้เรียนรู้แล้วก็เป็นทิปดีๆในการยกระดับชีวิตกันและกันสำหรับพี่ของขวัญมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายกับทุกคนไหมครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็อยากจะฝากว่าจริงๆตัวเราเนี่ยเป็นแค่เสี้ยวเล็กๆของโลกใบนี้ของจักรวาลที่มันยิ่งใหญ่มากๆเนี้ยค่ะ
อืม อืม
ดังนั้นทุกสิ่งรอบตัวเราค่ะ มันล้วนมีผลกระทบต่อตัวเราทั้งสิ้นเลยค่ะ
อืม
ถ้าคุณไม่รู้จักธรรมชาติ ไม่รู้จักโลก ไม่รู้จักจักรวาลนี้เลยค่ะ
อืม
คุณไม่สามารถที่จะรู้จักตัวเองได้ค่ะ
อ๋อนี่มันเป็นอีกมิติหนึ่งของการพัฒนาตัวเองเลยนะทุกคนยังไงวันนี้ครับก็ต้องขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับแล้วก็แน่นอนขอบคุณแขกนะครับพิเศษของเราในวันนี้อาจารย์ของขวัญนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับใครที่มีคำถามนะครับ อยากจะถามอะไรโอมให้ทักเข้ามาใน ไลน์ แอดนะครับ แอท lifeenricher นะครับ และอยากให้โอมมาถามตอบเรื่องอะไรสำหรับเรื่องราวการพัฒนาตัวเองนะครับ ยินดีครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี ถัดๆไปครับ สวัสดีครับ